เปล่า
ไม่แน่
จะน่ากลัวอยู่นะ28น่ากลัวอยู่
อืม
น่ากลัวอยู่28อ่ะงวดนี้505วิจารณ์505ผมว่าตัดเป็นศูนย์ถ้าศูนย์ผมอยากตัดเป็น2ตัวมากกว่า ผมวิจารณ์ไปแบบนี้นะถ้าศูนย์ ฝันว่าถ่ายเต็มกางเกงล้างไม่ออก เราพยายามจับเอาเลขศูนย์เป็นตัวหลักในการเสี่ยงทายอะ ถ้าฝันว่า ถ่ายใส่กางเกงเลอะกางเกงอะไรแบบนี้ ส่วนมากศูนย์จะมาแบบงวดที่แล้วคนฝันเยอะอยู่ผมบอกว่าจับประเด็นศูนย์เนอะแต่ไม่รู้ว่าศูนย์อะไรนะแต่ให้จับศูนย์ไว้ก่อน
ครับ
เกี่ยวกับถ่ายหรือ86น่าคิดน่าคิดอยู่ ผมยังไม่ไล่ให้ดูเต็มที่เมื่อกี้ไล่บันไดเก่าก็ไปได้อยู่486 886หรือจะ168 268ก็ได้อะไรแบบนี้ได้
2120โอ้ หวังว่าแอด
ที่เขาให้มา5กับมือกลาง5นิ้วคนมี5คนนะไม่ใช่4คน ศูนย์ก็น่ามาจากกลมๆป้ายปสกับคู่กับ เป็นรูป8 8แฉกอะ2ก็เขาให้มาแล้ว1เราเดามาจากมีเด็กอยู่คนนึง
168สวยเนาะ
จริงๆผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ168 แต่มัน
ไม่เอียงนะงวดนี้
ยังไม่รู้นะ ถ้าเอียงมันก็ออก78แล้วเนาะ มีใครถามอะไรนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวลองวิจารณ์แล้วถามมาเนอะใครถามกลุ่มเลขที่น่าสนใจผมจะวิจารณ์ไปตามบันไดด้วยอาจจะบอกออก648ก็ได้แบบนี้เป็นไปได้ ดึง6มาใส่ตัว มีปสก็84มาเสริมก็พอได้อยู่นะ78ออกได้ไม่ได้นะ78มีบันได1ได้เลยล่ะ78ถือว่าตรงมากอยู่ ก็6 78 68 69อะไรแบบนี้หวยอยู่ประมาณนี้เบื้องต้นนะ แต่ผมยังไม่หนักแน่นเท่าไหร่ก็เลยยังต้องเจอจริงๆผมถึงจะพูดเต็มที่ ก็ยังไม่อยากเขียนอะไรนะตอนนี้ ครับก็มันรู้พอเข้าๆก็เลย ไม่เต็มร้อยไม่เต็มใจเท่าไหร่ก็เลย เข้าตรงไหนที่พอจะชี้ได้ผมก็ชี้ไปก่อน มันจะมีจุดหนึ่งผมต้องขยายอะ ต้องละเอียดหน่อยตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะมีเขาว่ามีโอกาสถูกอะก็เลย เราสุ่มไปมันก็พอได้อยู่เดี๋ยวเราต้องคิดก่อนว่าคืออะไรแบบนี้ นะครับ690 593 504เห็นไหมหัวยังอยู่บริเวณนี้มีโอกาสถ้าไล่ตามหลักหน่วยเขาจะลงมานี้หลักหน่วยมาถึง6034ปั๊บถ้ามา7กับ9เราจะเอาตัวไหนไปพ่วงมานี้ ถ้าเรา4ตัวเก่ามาตัวก็947 749หรือจะเอา5ไปใส่อีกอาจจะเป็น759หรืออะไรแบบนี้ได้ยังเป็น ยังพอไปได้อยู่นะ ถ้ามาดูรูปตามรูปยืนยันก็นี่แหละปปสมันฉีกแนวอ่ะ คำว่าปปสมันก็88 880 882 883 884เนาะนี่อธิบายให้ฟังก่อนนะ84เราไล่ดูดีๆนะ เดี๋ยวแป๊บเดียว186034ครับนี่หลักหน่วยเข้ามา186034ปั๊บ นี่ ที่ผมบอกว่า749มาได้ก็เพราะตรงนี้ ที่จะเป็น7597 579ก็ได้นี่โซนนี้มาได้ ทั้งบนทั้งล่างก็จะผสมผสานกันอยู่บริเวณนี้ ถามว่าจะมา947ได้ไม่ได้นะนี่ หรือ อะไรนี่975 579ได้ตรงนี้
ลุงเอาให้ทาง
เขาบอก52นี่กรณี5มานะนี่ คือ52เลยแล้วก็ยกมาออก แล้วก็ เมื่อกี้อ่ะ ผมเดาว่า5มาเนาะ5เขาไปอยู่หลักร้อย
ใช่
นี่
เรื่องวันนี้เดาว่าอะไรจะมาดี
5มีโอกาสมาไหมนี่ก้ำกึ่งอยู่นะ5นะนี่ เพราะว่าเขาจะงวดเว้นงวด5มาครั้งนี้ หรือว่า5หลักแสนรับ5มาปั๊บงวดหน้าเขาจะไม่มาแบบนี้ แต่ว่ามันมือเขาก็กางมาแบบนี้เลยผมว่ามีโอกาสที่จะโยงไปเป็นเลขล่างมากกว่านะเพราะว่า52หรือ65อะไรมีโอกาสที่จะไปเป็นเลขล่างมากกว่านี่
ครับ
ผมวิจารณ์ตามนี้ เพราะ5มันมาคู่ หลักแสนหลักแสนคือมา2ตัว2ครั้งด้วย
อืม
แล้วหลักร้อยเขาก็มา2ครั้ง ความเป็นไปได้มันเต็มพิกัดตัวเลขแล้วมันน่าจะโยงมาล่างได้5นะ52 65อะไรมาล่างได้แต่คงไม่เป็น3ตัว ผมวิจารณ์ไปตามนี้นะวิจารณ์ไปตามนี้ก่อน แนวทางของเลข5น่าจะไปอยู่เลขล่างได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ
มีไหมเอ่ย
มีใบเดียวครับ
มีใบเดียว
อืม
ใบเดียวก็เอาใบเดียว เดี๋ยวให้รอเจ้าของกระเป๋าตังค์ออกมาก่อน
นั่นแหละ
ใบเดียวก็ยังดี
อะไรนะ
574
574ตัวบนนี่แหละ
หนึ่ง แต่ผมก็ยังห่วงปปสผมอธิบายแล้วว่า FC ส่งมาให้บอกว่าเป็นปปส นะก็อยู่ประมาณนี้เนาะวันนี้น่าจะคุยประมาณนี้ไม่คุยเยอะละพอละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าไม่อยู่ใจผมไม่ค่อยอยากเขียน เขียนแค่ตัวเดียวพอแล้วจบซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวถูกไม่ถูกก็เอาตัวเดียวพอจบไป
88
นะครับ ปปก็88แค่นั้น
88
ออก88ก็จบ
ไปดัง82 28จะออก88ทำไง
เพราะว่า เบิ้ลไม่ได้ออกนานแล้วนี่
เป็นไปได้นะ
ไม่รู้จะออก88 22 11อะไรก็ช่างอ่ะแต่เราผมชอบเบิ้ลอยู่มันชอบเบิ้ล
งวดนี้นะ
ให้ความทิศท้ายหน่อยหนึ่งว่าชอบเบิ้ลอยู่วันนี้ ถ้า88น่ะละ มันซื้อง่าย ไม่อั้นด้วยคิดว่าไม่อั้น 88
เนาะ เอาง่ายๆเลย 88ไปเลยละ
เอาง่ายๆถ้าจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกปปก็88แล้ว
เออ
หลักร้อยเราก็เอา0 2 3 4ใส่แค่นั้นเอง
แม่น
388 088 488อะไรแบบนี้ แล้วถ้าจะออกอ่ะ มียืนยันได้คือปปคือ88 อีกล่างก็ยากหน่อยไม่รู้จะเป็นตัวไหน
ปปส ปป 3ปป4
หรือจะเอาดึง6ไปใส่688ก็ได้หรือ288ใส่ก็ได้
นี่แสดงว่าครอบครัวคือสไตล์เบิ้ล
ครอบครัวก็น่าจะเบิ้ลนะ
เบิ้ล
ก็เบิ้ลนะ
นะ
อยู่ประมาณนี้แล้วให้ความ คิดเห็นประมาณนี้มากแถวนี้ นี่โซนเนี้ย น่าคิดอยู่ ถ้าเขาจะเล่นตัวเก่ามาตัวหนึ่งถ้าจะเป็น468ก็โอเคนะและแต่ถ้าจะไปดูอีก สไตล์หนึ่ง ถ้าเขาไม่เล่นกลุ่มนี้ถ้าเขามี9มาเขาจะเป็น947 749หรือ759 957มันก็อยู่กลุ่มประมาณนี้ นะ880ได้นะ เพราะว่าคำว่าปปส.จะเริ่มจาก880 882 883 884เขาก็อยู่ตรงนี้ล่ะ
ฟ้าดูชุดสองมาให้หน่อย57